เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าลายตะกร้าสานของเรานะ ลายนี้ป้าไม่ได้คิดเองนะทุกคนลายนี้มาจากใน YouTube นะคะ อยู่ในบ้านแดงนะ มี วิดีโอเป็นวิดีโอของฝรั่งนะคะ เป็นวิดีโอของฝรั่งป้าก็ไปดูมา แล้วก็ชอบไงก็คิดว่าจะถักสักวันหนึ่งก็ไม่ว่างสักที พอว่างแล้วก็ได้ถัก นี่นะคะ ความสูงเห็นไหม ถักปากกระเป๋าไปเมื่อวานนี้นะคะ ที่ทำคลิปลายผ่าหวายนะ มันก็ได้ 9 นิ้วแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือความสูงได้ 9 นิ้วแล้ว แล้วพอป้าถักลายผ่าหวายเสร็จใช่ไหมก็ถัก X ขึ้นเป็นสายกระเป๋าไปนะคะ ขึ้นแล้วก็รอบไป แล้วก็รอบที่2รอบมา รอบที่2พอจะขึ้นสายกระเป๋าอย่าลืมใส่ A ตรงนี้ด้วยนะ A 1หลักก่อนนะคะ แล้วก็ถักขึ้นไป พอมันลงตรงนี้ก็ A 1หลักนะคะ แล้วก็ถักวนไป วนมาขึ้นตรงนี้ก็ A 1หลัก ก็วนไป A 1หลัก ให้สายมันยก ให้สายมันงอขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ป้าถักไปทั้งหมด3แถวนะคะ สายกระเป๋า3แถว แล้วก็มาเก็บด้านในตรงนี้อีกแถวหนึ่งนะ ก็จะได้ความหนาเป็น4แถวนะคะ ก็เสร็จเป็นตัวกระเป๋าแล้วเรียบร้อย ปากกระเป๋า วัดปากกระเป๋ายัง ลืมวัดปากกระเป๋าเนาะ ก้น9นิ้ว สูง9นิ้ว ปาก กระเป๋าจะได้12นิ้วครึ่งนะคะ12นิ้วครึ่ง ทรงกระเป๋าก็เป็นกลมๆนะทุกคน เนี่ย ก็จะเป็นทรงถังนั่นแหละ กระเป๋าทรงถังกลมๆนั่นแหละ แต่พอเราบีบลงมันก็จะกลายเป็นทรงตะกร้า ปากแบนๆแบบนี้ ก็จะกลายเป็นทรงตะกร้า ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ป้าก็ไปถัก มีแต่คนถามหาแพทเทิร์น เดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปต่างหากไว้ให้นะคะ ป้าก็ไปถักหมวกมาอีกใบหนึ่งนะ เอาให้ลายคู่กันไง ลายเข้ากัน ทีนี้ตัวหมวกเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าตัวช่วงลายเนี่ย ถ้าเป็นกระเป๋านะมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ไง ไม่มีปัญหา ช่วงลายมันคือ12นิ้วใช่ไหมคะ หมายความว่าเราขึ้นก้นกลมๆมาเนี่ย ให้หารด้วย12ลงตัว แล้วปกติหมวกเนี่ยป้าจะถักอยู่ที่100หลัก หรือว่า98หลักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยถ้าจะให้หารด้วย12ลงตัวมันเป็น12 8เป็น96มัน96หลัก มันต้องหายไปอีก2หลัก คือปกติป้าถัก98ถึง100ไง พอลดลงไป2หลักมันก็จะความกว้างมันหายไปแค่เนี้ย นั่นแหละ ป้าก็เลยถัก ใช้ไหม เวลาถักหมวกเนี่ยป้าไม่ได้ยืดไหมอยู่แล้วนะทุกคน เนี่ยไหมเวลาไม่ยืดมันจะเส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7/0 นะ เวลาถักหมวกป้าก็จะ ถ้าจะให้อยู่ทรงนะ ป้าก็จะใช้ประมาณ3เส้นหรือ4เส้นนะ สี่เส้นของป้ามันจะเทียบเท่าไหมสี่พาย2เส้นนะคะ ไหมป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ ไหมสามพายเส้นเล็ก ชาวบ้านเขาเรียกไหมเส้นเล็กนี่แหละ เนี่ยเวลาใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7/0 ตักไหมมันก็จะเต็มเข็มแบบนี้นะคะ ไหมก็จะเป็นชุดเดียวกันกับที่ถักกระเป๋านี่แหละ แต่เวลาถักกระเป๋านะป้าจะดึงยืดจนไหมอ่ะมันเหลือเส้นเล็กลง แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ 5/0 เพื่อให้กระเป๋ามันแน่นๆ แต่เวลาเรามาถักหมวกเราก็ไม่ได้ยืดก็ถักเป็นปกติ ใช้ไหมปกติดึงออกมาจากกลุ่มยังไงก็ถักแบบนั้นเลยค่ะ เนี่ยเส้นไหมเขาก็จะใหญ่ๆประมาณนี้แหละ เนี่ยเข็มโครเชต์เบอร์ 7/0 แล้วก็ถัก สังเกตดูว่า อันนี้คือไหมที่ออกมาจากกลุ่มไม่ได้ยืดเลยนะคะ ไหมก็จะฟูๆ เส้นก็จะฟูๆนิดนึงเนี่ย เส้นก็จะฟูๆนิดนึง เพราะว่าเราถักหมวกไง เราไม่ต้องการความ อยู่ทรงขนาดนั้น ถักหมวกก็ต้องให้นุ่มๆนิดนึง เนี่ยก็ถักแบบนี้มันก็จะได้หลักที่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สังเกตดูถักลายเดียวกันนะ นี่นะคะ ถักลายเดียวกัน แต่ว่าขนาดลายจะไม่เท่ากันนะ เนี่ย ขนาดลายที่ได้เห็นไหม อันนี้มันจะใหญ่กว่านะคะ เพราะว่าอันนี้หัวเข็มเบอร์ 7/0 อันนี้เบอร์ 5/0 แล้วก็ดึงยืดไหมด้วย อันนี้ไม่ได้ดึงนะคะ ไหมก็จะฟูๆปกติเลย ป้าก็จะถักหมวก อันนี้เราต้องไปพิจารณาเอาเองนะ บางคนที่ใช้ไหมเส้นเล็กกว่านี้เนาะ ก็อาจจะใช้ 108 หลักอะ 12 8 เป็น 96 12 9 เป็น 108 อาจจะใช้ 108 หลัก มันก็จะได้ครบช่วงลายไง เพราะช่วงลายมันเป็น 12 หลัก นั่นแหละ ของป้าใช้ 96 หลัก แล้วก็ถักไปเรื่อยๆ pattern ก็ประมาณนี้ก็คือ วิธีอ่าน pattern ก็คือสีดำเนี่ยจะแทนสีเข้มนะคะ แล้วก็สีครีมเนี่ยจะแทนด้วยสีแดง แล้วก็จำนวนเลขเนี่ยก็คือจำนวน x นะคะจำนวน x แล้ว x ที่ลงก็เป็น x ที่ลงเฉพาะเส้นหลังนะคะ แล้วก็เราถักเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง เราถักสีหนึ่งอีกสีหนึ่งจะดามอยู่ข้างใน การถักเหมือนถักกระเป๋าวายูนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะวิธีนะ เดี๋ยวป้าจะแคป เป็นรูปภาพต่างหากไว้ให้นะ อันนี้ใครจะแคปก็แคปไปได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากไปดูต้นฉบับนะ ก็เข้าไปดูที่บ้านแดงนะคะ เขาจะมีต้นฉบับเป็นของต่างประเทศนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อัปเดต เดี๋ยวป้าก็จะถักหมวกต่อ น่าจะมีปีกนิดนึงค่ะ